ครับ กับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องกันครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สีมารีวิวเพิ่มเติมครับก็เนื่องด้วย สาเหตุ FC ว่า จับคู่ให้เนี่ยงบบ่ถึงราคายกประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นผมนำเรียนว่าเป็นงัวส่งฟรี200 กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับ ไกลก็200 กิโลเมตรผมก็ส่งให้ครับถ้ามันไกลกันหลายบวกจาก200 กิโลเมตรที่ส่งฟรีแล้วก็ต้องมี ค่าน้ำมันเพิ่มด้วยครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิจับคู่ให้มันเป็นงัวถือที่สุดครับพี่น้องครับ เอาชุดที่หนึ่งนี่ก่อนครับ ประกอบด้วย แม่ลูกผู้หนึ่งโคมแม่ลูกเมียหนึ่งโคมครับนี่ครับเมืองแม่ลูกผู้ก่อน แม่ลูกผู้กับลูกตัวที่สองด้วยครับพี่น้องครับแม่บ่ได้สูงหลายแม่115บวก นี่ครับตัวแม่เพิ่นผูกร้านได้กินยาดีครับพี่น้องครับ นี่ครับถ่ายจากสถานที่ทำจริงบ่มีโยงบ่มีเสริมเติมแต่งครับ เดี๋ยวพาเมืองลูกไส้เพิ่นครับ ลูกไส้อยู่2-3 เดือน นี่ครับตัวลูกไส้ครับ เราก็ประกอบด้วยแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองแม่130บวกลบ2เดี๋ยวมังตัวลูกสาวมันครับ นี่ครับตัวลูกสาวหนาๆนี่ครับลูกสาวอยู่4 เดือนนี่ครับ ลูกสาวหนาๆครับ แม่รุ่นทองทุกโคมนะครับพี่น้องครับพอมีพอพันธุ์คุ้มครองกันอยู่ครับทั้งนั้นทั้งนี้เอาไปรุ่นเอาถ้าได้ทองไปดำก็ถือว่าโชคดีไปครับพี่น้องครับ พอทั้งเฮาขายในราคาแม่ลูกครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่น ตัวมุมดำนี่ครับ สำหรับชุดที่หนึ่ง งัว4 โตครับ เอาไปในราคาแค่25,000 บาทได้ครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมา065-207-6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ วันนี้มาเมืองชุดที่สอง ประกอบด้วย แม่ลูกเมียสองโคมครับเมืองโคมแรกนี่ก่อนครับเป็นลูกตัวที่สองแม่125บวกลูกสาวอยู่3 เดือน นี่ครับ แม่กับนังหนาๆลูกกับนังหนาๆอยู่ครับมึงจะชัดครับ ตัวลูกสาวตัวขาวนี่ครับ น้ำเรื่องดีอยู่ครับ นี่ครับงัวไทยพื้นบ้านลูกผสมบามันไงประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับ แล้วก็แม่ลูกเมียคมนี่ลูกตัวที่สองแม่130แน่ครับ แม่โบดครบเครื่องลูกโบดครบเครื่อง แม่ก็รุ่นท้องทั้งสองโคมครับทั้งนั้นทั้งนี้เอาไปรุ่นเอา นี่ครับพี่น้องครับ อ่างๆเลยครับ เดี๋ยวพาเมืองตัวลูกสาวเพิ่นอายุ7 เดือน นี่ครับตัวลูกสาวกับโบสครบเครื่องครับพี่น้องครับ สำหรับชุดที่2เนี่ยเอาไป 27,000 บาท ฟังบ่ผิดครับพี่น้องครับได้ตัวเมียทั้งหมด4ตัวครับ บัดนี้ ถ้าพ่อพี่น้อง ยกเมด8ตัวนะครับ4โคมเอาไป 48,000 บาทครับพี่น้องครับ นี่ครับ ง้อผูกลามได้ บ่มีคอกบ่มีหลักก็ไปผูกลามไว้ข้างเฮี้ยงก็ได้ครับกฎกติกาทั้งคอกก็เช่นเดิม อย่าโทษเหรียญโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสาใจครับก้อนนี้ซื้อปรึกษากัน ภายในครอบครัวเห็นดีน้ำกันกะจ้องคอยซื้อเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าบ่เห็นดีน้ำกันอย่าซื้อไปเด็ดขาดครับซื้อไปแล้วกินของน้ำกันบ่แซ่บ นี่ครับ มักแบบใดจัดให้ได้หมดครับพี่น้องครับ ซื้อช่วงนี้ท่านก็สิได้เปรียบ หมองใดหมองราคาท่านได้แพงครับ แต่ซื้อช่วงมันแพงแล้วท่านสิได้โอ้อ้าวครับ ย่ามขายมีแต่พากันจมว่าขาดทุนบ่ขาดทุนอย่างไรไปซื้องัวช่วงมันแพงครับช่วงมันถือว่าพากันซื้อครับพี่น้องครับช่วงนี้น่าซื้อเจ็บครับพี่น้องครับน่าซื้อเก่งกำไรครับ นี่ครับที่ว่าผมว่าแม่นี่ ความอ้วนความพี่ไปยุ่นลูกเหมือนมันการกินนมของลูกหรอครับ เดี๋ยวแต่ละเทียว่าแม่น ท้องแม่สิรุดออก นี่ครับพี่น้อง มึงชัดๆครับ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับโทรมาได้ตลอด24ชั่วโมงครับเห็นคลิปแล้วครับFC ที่อยู่ต่างประเทศ เวลาบ่ตรงกันกับประเทศไทยจังซี่เห็นคลิปก็โทรมาได้ตลอด24ชั่วโมงเช่นกันครับ บ่ได้อยู่บ้านอยู่ซองอยู่ต่างประเทศซื้อให้พ่อให้แม่เลี้ยงก็ได้ครับพี่น้องครับซื้อเป็นเงินฝากเงินออม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ